สวัสดีจ้า กินตามมี่ Channel จ้ามื้อนี้จำสิพามาเฮ็ดหยังมากินหยังนะจ้ามาเบิ่งเลยนี่ ผักจ้ะที่เก็บมาเนาะผักที่เราปลูกเองจ้ะนี่ผักสลัดสดๆเนาะจ้ะเมียงหมูสามชั้นจ้ะนี่น้ำจิ้มสูตรเด็ด สูตรผู้ใดสูตรเจ้าของนี่แหละจ้ะปลาช่อนทอดสมุนไพรจ้ะ
อ๋อต้นหอม
ปลาช่อนทอดสมุนไพรเนาะนี่ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะมื้อนี้เฮาบ่กินแป้งเนาะจ้ะเพราะว่าเฮามีหมูสามชั้นเนาะซึ่งอุดมไปด้วยไขมันนะคะเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะวันนี้เราก็เลยไม่มีแป้งนะจ๊ะทุกคน <coughs> ขอต้นหอมผักชีหน่อยสิแอดมินแอดมินก็กินอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ นี่ thank you นี่จ้ะ มากินแซ่บๆนำกันเลยจ้ะ ผักชี ต้นหอม นี่ <coughs> น้ำจิ้มนี่เด็ดมากเลยนะจ๊ะทุกคน อืม
<laughs> รออยู่รออยู่
ปรุงง่ายๆตอนเล่นมันบ่ได้คนบ่มีจริง
อืม แบบ
อืม
อืม
เจอสูตรบ่ล่ะ มั่ว
ขายถือเลยครับ
ผักไร้ดินนะคะ ที่ปลูกเนาะ ก็จะอัพคลิปให้เบิ่งหมดแล้วจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะ กินผู้เดียว ปลาช่อนทอดสมุนไพร เนี่ย อันนี้ก็ไปตกอยู่ บ่อข้างหลังที่พาไปเบิ่งอ่ะจ้ะ อืม เมี่ยง แซ่บจ้ะ มาเด้อใครยังบ่กินข้าว ผักกรอบๆจ้ะ
ครับ
ผักกรอบๆน้ำจิ้มก็แซ่บ อืม
มันคือยาดอง
นัวมากเลยทุกคน
อันนี้ปลาแห้งตำบ่
เมียงหมูสามชั้นจ้ะ
ตำนี่คือมุนบัดเนาะ
แม่นตำส้ม
แซ่บ อืม อืม
มันแบ่งมุนดี ผู้เฒ่ามันบ่ได้หยังเนาะ จำว่ากัน
มาเด้อจ้า
หยัง
ผสมพริกกับแม่พริกป่น
กินนำกันเด้อ
เครื่องเห็ด
ว่าหมูยอ โอ้แต่หมู
เออว่าแต่หมูหยอง
อืม อืม แซ่บอีหลี อืม ใบใหญ่ๆเลยจ้ะ หมูอ่ะ นี่คำใหญ่ๆ
เขาต้มแล้วเขาก็ไปทอดเนาะ เป็นหมูกรอบนะ
อืมจ้าคำนี่
ต้มจากว่าจังเลย
ทอด ทอดแล้วไปตำ
ตาเหลือกเลย ตาเหลือกนะจ๊ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเข้าปากได้บัดนี้ อืม อืม อืม
ตัวไงคืออะไรเหมือนคือนี่เนาะ บอลูกนะ
แต่มาเขาคือในตอนนั้น
แซ่บอีหลี
มันติดพันมันเขา
ปากบ่ออกเลย
ไม่หรอก
เพราะว่า
ลูกมันเนาะ
คำใหญ่
มันก็บีบ
ไหลปลาเลย
ประคองไงเนี่ย
จะ
นี่จ้ะ
อาจสิลงเขามาก็ยังอยู่โดนแล้ว
เอาบ่ไอ้จ้ะ
กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆ
จังหวะ
กินเมี่ยงต้องคำใหญ่ๆ ได้บ่น้อนี่ใส่กล่อง ใส่กล่องหลังบ่ได้ใส่กล่องหน้า นี่จ้ะ ยัดเข้าไปเลยนี่ บัดนี้ตาเลือกกระซัง อืม อืม
ไป กินลงไปกิน
ฮะ
อืม
พี่อิ่มเลยวะ
แซ่บอีหลี แซ่บแห้ง ผักกรอบ อืม
ฮะ
เป็นไรให้หอย
อืม เออ
เนี่ยเป็นไร
บอตัวใส่มันหลายวะ
อืม
มันมากับเมีย
อืม
เป็นไร
เต็มเลย
บ่
นั่งกลางห้อง
อร่อยจนพูดไม่ออก
เปิดขายอะ
เต็มปาก
เปิดขายเนาะ
ไปเลยนะ
นี่จ้ะ มาเด้อ ใคร ยังบ่กินข้าว นี่จ้ะ ผักปลูกเอง ผักไร้ดินนะจ๊ะ กินเองมั่นใจ อร่อยปลอดภัยอ่ำ <laughs> แบบเยอะ
ลองลองลอง
เนื้อกับแจ่ม
แหนมพริก ครับ เอา
กินผสมหมดน้ำกินผสมหมดน้ำ
มันขึ้นสู่ที่เจ็ดมันก็สองสบาย ลงเอเสร็จ
เมาเลย
มื้อนี้เน้นผักจ้ะ
ขอนแก่นบ่ค่อย
ผักเบิดแล้ว อืม
กินมาบ้าง
หอมหวาน
เมื่อบานเรา
อ๋อ
เมื่อบานเรา อยู่เป็นทหารไหม
เมื่อไหร่
อ๋อค่ะ
เมื่อไหร่
บ้านไปบ้านที่ยังไง
เรื่องเดือน
ครับจ้ะ
ง่ายเขา
มื้อนี้เน้นผัก
เรื่องง่ายเขาทะเบียนบ้านอย่างเราเรียบร้อย ทางนั้น สมุทรสาคร
ตอนนี้ ทะเบียนบ้านอยู่เป็นทหาร
เรียนบ้านไทย
ทหารเนี่ย
เรียนบ้าน
ใช่กรมทหาร
อ๋อเหรออ๋อเป็นทหาร
ปลามันแซ่บเนี่ย
เขาใหญ่ เดี๋ยวได้คุยเป็น
ปลาสดๆเลย
บอก
คนทะเบียนบ้านเป็นทหารเลย
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ใช่ไปอยู่อยู่เขาเลย
มื้อนี้ก็ ฝากไว้สำหรับนี้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง เนาะเพื่อจะได้บ่ได้พลาดเนาะค่ะคลิปใหม่ๆของป่องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้จ้า
ไม่
ตั้งใจมารีวิวผักนะคะ ที่ปลูกเองนะคะ วันนี้
ใส่
ผักหมดแล้วนะคะทุกคน
ฮะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ